สวัสดีค่ะนักเรียนป หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องที่สามนะคะการจำแนกประเภทอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบสามเลยค่ะในหนังสือเล่มสีน้ำเงินนะคะเปิดไปหรือยังค่ะหน้าที่สิบสามค่ะ คุณครูมีแว่นขยาย มาส่องดูนักเรียนเห็น เห็นตาคุณครูไหมคะ จมูกคุณครูใหญ่มากเออ อ่าเห็นฟันครูไหมคะฟันค่ะ อันนี้นะคะคุณครูเอามาเล่นกับเด็กๆเฉยๆนะคะ อ่าเรื่องที่สามการจำแนกประเภทค่ะคิดก่อนอ่านนะคะการจำแนกประเภทคืออะไรนักเรียนคิดว่าเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพอะไรคะนักเรียนเป็นรูปภาพเกี่ยวกับเสื้อผ้า ที่กองเยอะแยะเลยค่ะอยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะแล้วก็วางรวมกันโดยที่ยังไม่ได้แยกเลยนะคะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะจำแนกยังไงคะถ้าเจอแบบนี้ ยังคิดไม่ออกนักเรียนมาอ่านก่อนก็ได้ค่ะ ข้างล่างค่ะนี่นะคะอ่านไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ในวันหยุดฉันช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านโดยเริ่มจากการจำแนกประเภทซึ่งเป็นการจัดสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่มตามความเหมือนหรือความแตกต่างกันโดยให้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรือให้สิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มกันฉันจำแนกเสื้อผ้าออกเป็นสองกลุ่มตามลักษณะการใช้งานได้แก่ กลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกงการจำแนกประเภทและจัดสิ่งของให้เป็นกลุ่มมีประโยชน์เพราะทำให้หยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตา นักเรียนเห็นไหมคะว่า เขาจัดจำแนกประเภทยังไงเมื่อกี้นี้นักเรียนเห็นเสื้อผ้ากองอยู่ใช่ไหมคะจัดยังไงคะ เสื้อผ้าที่เหมือนกันเขาก็มาใส่ในตะกร้าที่เหมือนกัน เรามาดูวิดีโอนะคะคุณครูมีวิดีโอที่จะมาให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะชมวิดีโอก่อนนะคะ
ทอดมีเรื่องจะมาขอความช่วยเหลือจากทุกคนนะครับอืมคือว่าทอดหาเสื้อไม่เจอนะครับ
โอ้ ไม่เป็นไรนะคะทอดเดี๋ยวพวกเราเนี่ยช่วยกันตามหาเอง
งั้นทอดขอพาทุกคนไปที่ห้องของทอดนะครับ
ดีเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้องของทอดพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ไปค่ะ โอ้โห ทอดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ เขินจังเลยอะ <laughs> พอดีว่ายังไม่ได้เก็บห้องเลยอะครับ
เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเจออะไรในห้องของทอดบ้าง
มีใครเห็นเสื้อสีฟ้าที่มีปกสีน้ำเงินบ้างครับ
เด็กๆช่วยทอดตามหาหน่อยได้ไหมคะว่าเสื้อสีฟ้าปกสีน้ำเงินอยู่ที่ไหน ใครหาเจอบ้างแล้วเอ่ย ใครที่ยังหาไม่เจอลองสังเกตใหม่ดีๆนะคะ ใครเจอแล้วขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย เสื้อสีฟ้าปกสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ไง
เย้ ดีใจจัง เฮ้ แล้วมีใครเห็นกางเกงขาสั้นสีแดงบ้างไหมครับ
อ่าคราวนี้ช่วยทอตามหากางเกงขาสั้นสีแดงหน่อยได้ไหมคะ อยู่ตรงไหน กางเกงขาสั้นสีแดงอยู่ตรงนี้นั่นเอ
เย้
ง
ขอบคุณมากครับโหยทอดหาตั้งนานนะทำไมไม่เจอนะ
เด็กๆคิดว่าทำไมทอดถึงหาเสื้อผ้าไม่เจอคะ อืม ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเสื้อผ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ กองอยู่ในห้องของทอดนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดีคะให้หาเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น มีใครรู้จักคำคำนี้บ้างเอ่ย อ่านว่าอะไรคะ งั้นเรามาอ่านพร้อมๆกันดีไหมคะ คำคำนี้อ่านว่า การจำแนก คำคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ประเภท สองคำนี้รวมกันเป็น การจำแนกประเภท เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำคำนี้กันค่ะ การจำแนกประเภท แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำคำนี้กันนะคะ คุณครูอยากทราบจังเลยว่ามีใครที่รู้จักไหมคะว่าการจำแนกประเภทเนี่ยหมายถึงอะไร แล้วเราจะจำแนกประเภทเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ ลองช่วยกันคิดสิคะ แล้วการจำแนกประเภทมีประโยชน์ยังไงคะ แล้วถ้าเราไม่มีการจำแนกประเภทเนี่ย เอ๊ะ จะเป็นยังไงคะ ตอนนี้นะคะให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ในใจก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องการจำแนกประเภทด้วยกันเลย เอ๊ะ เสียงข้อความของคุณกรอบขึ้นมาค่ะ ขออนุญาตอ่านข้อความจากเพื่อนของเราหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากฝึกอ่านเองค่ะ สามารถที่จะกดพักหรือว่า pause นะคะ เพื่อฝึกอ่านเองได้ค่ะ จากนั้นเมื่ออ่านจบแล้วก็กด play หรือว่าเล่นต่อได้เลยค่ะ งั้นเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ดีครับดีครับ
ในวันหยุด ฉันช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน โดยเริ่มจากการจำแนกประเภท ซึ่งเป็นการจัดสิ่งของต่างๆออกเป็นกลุ่ม ตามความเหมือนหรือความแตกต่างกัน โดยให้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่กลุ่มเดียวกัน หรือให้สิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มกัน
โอ้โห เก่งจังเลย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วย
เอ๊ะ เขาเริ่มจากการจำแนกประเภทใช่ไหมคะ ทอสล่ะคะ คิดว่ายังไง
เขาจัดสิ่งของออกเป็นกลุ่มๆครับ อะไรที่เหมือนกันก็เอามาอยู่ด้วยกัน อะไรที่ไม่เหมือนกันก็อยู่คนละกลุ่มกัน
อืมเก่งมากเลยค่ะ งั้นเราไปอ่านต่อกันนะคะ ฉันจำแนกเสื้อผ้าออกเป็นสองกลุ่มตามลักษณะการใช้งาน ได้แก่ กลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกง การจำแนกประเภทและจัดสิ่งของให้เป็นกลุ่มมีประโยชน์ เพราะทำให้หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา
โอ้โห เพื่อนๆเก่งมากเลยปรบมือให้เลยครับ
ปรบมือให้เด็กๆแล้วก็ทอดด้วยค่ะ อ่านตามเก่งมากเลยนะคะ จากเรื่องที่อ่านไปเนี่ย เขาจำแนกเสื้อผ้ายังไงคะเด็กๆ อืม เขาจำแนกเสื้อผ้าตามลักษณะการใช้งานใช่ไหมคะ เป็นกลุ่มเสื้อและกลุ่มกางเกง
เอ๊ะ แล้วมีการจำแนกแบบอื่นได้อีกไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะทอด เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะ ว่าเราเนี่ยสามารถจำแนกเสื้อผ้าเป็นแบบอื่นได้อีกไหม อย่างตู้เสื้อผ้าของคุณครูเนี่ยก็จะจำแนกเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดใส่ไปทำงาน ชุดใส่ไปเที่ยว ชุดใส่อยู่บ้าน แล้วก็ชุดใส่นอนค่ะ เวลาคุณครูจะใช้นะ คุณครูก็เปิดตู้เสื้อผ้ามาแล้วก็หยิบใช้งานได้ง่ายเลย ส่วนบางคนอาจจะจำแนกเสื้อผ้าเนี่ยตามสีเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ได้ค่ะ เอ๊ะ แล้วนอกจากเสื้อผ้าเนี่ย ในแต่ละวันเด็กๆยังเจออะไรอีกบ้างคะที่ใช้การจำแนกประเภท เด็กๆกับทอดเคยไปร้านขายของกันไหมคะ
เคยครับเคยครับ ทอดเคยไปครับ ทอดชอบไปกับคุณแม่ไปซื้อขนมกับของเล่น <laughs> ส่วนคุณแม่ก็ชอบไปซื้ออาหารกับเสื้อผ้าสวยๆครับ
อื ม แล้วของเล่น อาหาร เสื้อผ้า ขนมเนี่ย วางปะปนกันอยู่ในร้านขายของหรือเปล่าคะ เอ๊ะ ถ้าวางปะปนกันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นคะ
อืมหายากแน่ๆเลยครับ <laughs> เหมือนห้องของทอดนี่แหละ
สรุปแล้วการจำแนกประเภทมีประโยชน์ยังไงบ้างเอ่ย
อ๋ออ๋อมีประโยชน์ก็คือ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา
อืม เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆและทอด การจำแนกประเภทเนี่ย ก็คือการจัดกลุ่มสิ่งต่างๆค่ะ ตามลักษณะความเหมือนหรือแตกต่างกัน หรือว่าตามการใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งการจำแนกประเภทนะคะ ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยหาสิ่งของต่างๆที่เราต้องการได้ง่าย แล้วก็เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วในการเรียนรู้ครั้งนี้เนี่ย ทอดกับเด็กๆเจอคำไหนบ่อยที่สุดเลยคะ
คำว่าการจำแนกประเภทครับ
อื ม คำว่าการจำแนกประเภทนั่นเองใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วการจำแนกประเภทเนี่ยทราบไหมคะว่าภาษาอังกฤษว่ายังไง
ทอรู้ทอรู้ classifying
ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมมากเลย คราวหน้านะคะ ถ้าเด็กๆมีอุปกรณ์คือกระดุมอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะขอยืมคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นกระดุมหลายๆแบบนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ เม็ดนะคะ มาทำกิจกรรมด้วยกัน แต่ถ้าเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูก็จะเตรียมอุปกรณ์ นั่นก็คือกระดุมมาหลายๆแบบเหมือนกัน ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็ลงมือทำกิจกรรมด้วยกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเมื่อนักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจไหมคะอ่าการจำแนกประเภทนะคะ ต้องจัดกลุ่มสิ่งที่เหมือนกันนะคะ เอามาใส่ในตะกร้าเดียวกันใช่ไหมคะอ่านักเรียนสังเกตไหมคะ ห้องนอนของท็อตเป็นยังไงบ้างคะ อุ้ยจัดไม่เป็นระเบียบเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนทราบหรือยังคะว่า อ่าทำไมเราถึงต้องมีการจำแนกประเภทคะ นักเรียนทราบหรือยัง เราจะหาของสิ่งนั้นได้ง่ายอ่ะ เดี๋ยวคุณครูย้ายรูปคุณครูก่อนนะ ทีนี้นักเรียนสามารถตอบคำถามได้แล้วหรือยังคะว่าการจำแนกคืออะไร การจำแนกก็คือจัดสิ่งของที่เป็นไงคะ เหมือนกันให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่ออะไรคะทำไมเราต้องจัดแบบนั้น เพราะว่าจะทำให้เรานะคะ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ดูก็งามตานั่นเองนะคะ เมื่อเราจัดสิ่งจัดเสื้อผ้าเสร็จแล้วในบ้านก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมไปช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดสิ่งของด้วยนะคะ พับเสื้อผ้าแยกเสื้อผ้าเข้าในตู้ด้วยนะคะอ่า ครั้งหน้านะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาจำแนกประเภทนะคะ เรามีอะไรนะเป็นอุปกรณ์ก็คือมีกระดุมนะคะ เป็นอุปกรณ์นะคะ ถ้านักเรียนไม่มีก็ดูในกิจกรรมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอามาให้นักเรียนดูนะคะ เปิดไปที่หน้าสิบหกเลยค่ะ อ่าง่ายๆนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ อ่าง่ายๆเลยนะคะ เรา เราแค่เติมคำว่าเหมือนกับแตกต่างลงไปใช่ไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะ แล้วก็คำว่าเขียนเป็นนะคะ การจำแนกประเภทเขียนยังไง นักเรียนต้องเขียนสวยๆ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ มีอยู่สองบรรทัดนะคะ ใครมีอะไรสงสัยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ทำแค่หน้าสิบหกหน้าเดียวนะคะ ทีนี้ ครั้งหน้าเราจะมาทำกิจกรรมนะคะ วันนี้ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้ามีก็แอดไลน์คุณครูนะคะ คุณครูให้ คิว อาร์ code ไปแล้วใช่ไหมคะ แอดไลน์แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจก็ได้ หรือมีคำถามที่สงสัยก็ ทักมาหาคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้คำตอบนักเรียนนะคะวันนี้พอแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน